ดีจ้าทุกคนคือจริงๆอ่ะผมอยากจะทำเอ่ออย่างล่าสุดนะทุกคนเท่าที่เห็นก็จะมี short คลิปนี้ใช่ไหม ซึ่ง short ตีคลิปต่อไปผมก็คิดออกแล้วแหละว่าผมจะทำอะไร แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้นะครับ Blox Fruits เนี่ยเกม Blox Fruits เนี่ยมันใกล้ที่จะอัปเดตแล้ว ซึ่งผมก็อยากเอาจริงผมอยากทำคลิปแบบว่า เปิดให้ดูนะว่าอัปเดตอ่ะมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าผมกลัวว่าสมมุติถ้าผมพูดไปอ่ะคือมันมียูทูบเบอร์หลายคนที่แบบว่าเขาทำทำไปอ่ะอย่างเช่นเนี่ย Blox Fruits อัปเดตยี่สิบสี่ อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็มีพวก sneak peek บอกว่าอะไรที่ทำทั่วไปนะฮะทุกคน จริงๆผมก็สามารถเปิดให้ทุกคนดูได้แหละ หมายถึงว่าเปิด Discord ให้ดูว่าเกมมันมีอัปเดตอะไรบ้างนะ แต่ว่าผมกลัวว่า ทุกคนจะฟังไม่รู้เรื่องกัน เพราะว่าเนื่องจาก นอกจากผมไม่รู้เรื่องแล้วทุกคนจะไม่รู้เรื่องไปด้วยไง เพราะฉะนั้นเออ เอาเป็นว่าการสรุปอัปเดตนะฮะ เราจะ ค่อยทำหลังจากที่เกมเปิด อัปเดตใหม่เลยแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะสำหรับคลิปนี้นะทุกคน เอ่อไหนๆก็อยู่หน้านี้แล้วนะฮะทุกคน อย่าลืมที่จะกดติดตามที่มันจะอยู่แถวๆตรงนี้ของทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ผู้ติดตามเราสามสิบเอ็ดคนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมที่จะตั้งชื่อให้กับนี่ คนคนนี้ด้วยนะฮะทุกคน ไปเล่นกันเลย ตึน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  ปลึบ อ่า
เอาอะไรวันนี้
เกิดมาก็เจอคนเลยนะอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ใน Shorts ผมได้ทำการสุ่มผลแล้วมันก็ได้ผลแสงมาเลย
ถือเป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคน
ซึ่งมันก็เป็นผลแรกเลยแหละที่เราได้ แล้วมันเป็นโลเกีย แล้วข้อดีก็คือมันเป็นผลที่มันมีดาบด้วย นี่ มันก็เลย นะครับ เราจะได้ฟาร์มง่ายขึ้นแบบ คือถ้าเราอัพผลปีศาจก็คือถ้าเราอัพเป็น Blox fruit นะฮะทุกคน นี่อัพ Blox fruit นะ มันจะแรงตรง skill ผล และข้อดีก็คือผลที่มีดาบเนี่ย มันจะแรงดาบไปด้วยนะ อย่างเช่น นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ ถ้าสมมติใช้ skill ผล มันก็จะ damage ร้อยสี่สิบนะทุกคน แต่แล้วซึ่งดาบอ่ะมันจะแรงไปด้วยนะ นี่ร้อยสิบสี่คือมันดีมากนะครับ ผลปีศาจที่มันมีดาบมาให้ในตัว ซึ่งในเกมนี้เท่าที่ผมรู้ตอนนี้มีแค่ผลแสงแล้วก็ผลน้ำแข็งนะฮะทุกคน มาเราจะไปเริ่มฟาร์มกันเลยที่เกาะทรายนะฮะ ครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มไปกัน อู้ ประหยัดไหม ประหยัดหน่อยแล้วกัน เสียเวลานิดนึงแต่ประหยัดหน่อยอู้หูเอ้ยจริงๆผมว่าอยากประหยัดแล้วนะทุกคน แต่ว่าผมกลัวว่าเมมมันจะเต็มนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะไปแบบรวดเร็วหน่อยแล้วกัน อึ๊บ ไป ปึ๊บ เอาทุกคนครับ อย่าลืมที่จะ นอกจากทุกคนอย่าลืมที่จะตั้งชื่อให้คนนี้แล้วนะทุกคน สมมติถ้าทุกคนเจอผมนะครับในเซิร์ฟทั่วไป เพราะผมก็จะเล่นอยู่เซิร์ฟทั่วไปนี่แหละ ถ้าทุกคนเจอนะครับทุกคน ทุกคนให้ผลอะไรก็ได้เลยนะ ที่แบบว่า เอ่อ ทุกคนเห็นแล้วว่าผมยังไม่เคยได้ผลนั้นๆ อย่างเช่นถ้าเป็นผลพวกโลเกียอะไรพวกนี้ผลก็ผลอะไรก็ได้ทุกคน คือผมอยากจะเล่นให้มันครบทุกผลนะ ถึงมันจะจริงๆมันจะเป็นผลแสง มันซึ่งผลแสงมันดีมากอยู่แล้วนะฮะในโลกหนึ่ง แต่ว่า ถ้าเล่นทุกผลให้คนดูได้ดูเนี่ย แล้วผมก็จะได้แบบ ดูด้วยว่าผลใหม่นี่มัน rework อะไรบ้างนะทุกคน มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี ทุกคนจะได้รู้ไปด้วย ถึงเกาะทรายแล้ว อย่าลืม set spawn spawn point set ปิ้ง ปั๊บปาดับตับตัดตาดาดัด กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ตัว น่าจะแปดอีกแน่เลยทุกคนผมว่าเกาะนี้ไม่มีบอสด้วยนะฮะเกาะนี้ฟาร์มตั้งแต่เลเวลหกสิบนะครับ จนถึงเลเวล แปดสิบนะครับ เดา อันนี้ผมเดานะ น่าจะประมาณนั้น หรือไม่ก็เก้าสิบนะทุกคน อ่าลองฟึบ นี่ร้อยสิบสี่ แรงมากเลยฟึบ เออเขาตีเราไม่ได้ เราเวลเลเวลมากกว่าเขาแล้ว โอเค อย่างนี้ก็ E
Easy เลย
โอ้ เราได้ skill แล้ว skill Light Flash ซึ่ง skill นะฮะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับ skill ผลแสงถ้าแบบว่า ผมฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วก็ฟาร์มตรงนั้นเสร็จ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการฟาร์มเพราะฉะนั้นนะครับทุกคน
ทำแลบ
คนดูจะไม่เห็นตรงนี้นะฮะ แต่ว่าเหมือนเดิมผมเห็นนะ <laughs> Blox fruit code block Blox fruit ปึ๊บ ปิ๊บโค้ดนี้นะทุกคน เอาไปใส่กันได้ ยี่สิบ นาที ปึ๊บเลเวลหกสิบแปด อัพ Blox fruit ให้หมดเลย คือตอนนี้นะทุกคนเราได้ผลปีศาจที่เป็นสายโลเกียแล้ว แล้วมันมีดาบด้วย เราจะอัพ Blox fruit ให้หมดเลย โดยที่ไม่พึ่ง melee กับ defense เลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ skill บ่อยขนาดนั้น นี่เป็นหนึ่งเทคนิคในการฟาร์มที่ดี นี่เป็นหนึ่งเทคนิคในการ เออ Oh my gosh
แฮกเกอร์อีกแล้วนะทุกคน
อ้ออ่าลืมบอกทุกคนเลยนะครับทุกคน คือช่วงนี้นะฮะแฮกระบาดใน Roblox มากเลยนะทุกคน แบบว่าอย่างเช่นคนตัวไอตัวละครเมื่อกี้ คือบางทีมันจะ add เพื่อนมานะครับทุกคน คือจริงๆผมก็อยากรับเพื่อนทุกคนแหละนะฮะทุกคน เพื่อที่เราจะได้เล่นด้วยกันได้ แต่ว่าช่วงนี้มันมีแฮกระบาดที่แบบว่าสมมุติถ้าเขา ขอเชิญเพื่อนเรามาแล้วกด accept เนี่ยบางทีมันจะแฮก ไอ ดี เราได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมขอพักการเอ่อ เอ่อเล่นด้วยกันไปก่อนนะทุกคน จริงๆเราอาจจะมีการเล่นด้วยกันในอนาคตได้นะ ถ้าแบบว่า live stream อะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ ยังไม่น่าจะทำได้นะทุกคน ถ้าทำได้แล้วผมจะ ประกาศใน ทั้งเอ่อแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทุกอย่างเลยนะทุกคน Facebook TikTok แล้วก็ Instagram อ๋อดูครับ อย่าลืมนะทุกคน
ไปติดตามผมด้วยนะ
เอ่อ โอ้ เขาทำแบบ โอ้โห นี่ไงว่านะขอโทษเพื่อน ขออีกตัวเดียวเอง เรียบร้อย เลเวล เจ็ดสิบหก แล้วนะครับทุกคน เหมือนเดิมอัพที่ Blox Fruit นะ เลเวล เจ็ดสิบห้า ซึ่งก็คือ quest Defense หก Desert Officer อยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ตรงนี้ แล้วก็ทุกคนครับ คนที่รู้ว่า Blox Fruit ตอนนี้เนี่ย อัปเดตมันถึงเลเวลอะไรบ้าง กรุณาที่จะบอกผมด้วยนะ เพราะผมก็ไม่แน่ใจแล้ว ผมกลัวว่าสมมติถ้าตอนนี้ Blox Fruit มัน ถ้าผมจำไม่ผิดล่าสุดที่เล่น สองพัน บวกแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมเกรงว่าสมมติถ้าเราเอ่อฟาร์มแบบนี้ไปมันจะอาจจะเลเวลช้าขึ้นช้าแล้วตามอัปเดตไม่ทันนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่รู้เลเวลที่แท้จริง กรุณาที่จะบอกผม เอ้ยเดี๋ยวแล้วคนนี้นี่มันอะไรเนี่ย กรุณาที่จะบอกผมด้วยนะทุกคน คนนี้นี่มันอะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังฟาร์มตรงนู้นอยู่เลย หรือว่าเขาเป็นคนติดตามเราทุกคน ใช่ไหม เจอแล้วแฟนคลับโอ้ รู้ผมเชื่อมั่นว่าคนนี้ใช่แน่นอน คนนี้นะครับชื่อว่าซอมมี่ thank you เลย ปิ้ง ถึงไหม ถึง let's go level เก้าสิบ ต่อไปนะครับเกาะ Frost Village ซึ่งก็คือเกาะน้ำแข็งอยู่ข้างๆเราตรงนู้น โอเค อุ๊ย เดี๋ยวนะ เงินเรา เก้าหมื่น เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ เก้าหมื่น ห้าหมื่นเก้า เราสุ่มผลได้ไหม ครั้งนี้เราจะใช้แค่ สามหมื่น นะทุกคน ซึ่งตอนนี้เลเวล เก้าสิบ เดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มผลดูแล้วกัน เผื่อจะได้ ปุ๊บ ปั๊บ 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 อึ๊บ Hi hello I'm a Zonist โอ้ยทุกคนจำได้ไหมครั้งที่แล้วผมใช้สูตรผล เอ่อ ผล shop แล้วมันได้ของดีผมใช้สูตรแบบ นี่ ครั้งที่แล้วมันใช้ skill X แล้วก็มีสูตรอะไรอีกตรงนี้ไง แล้วใช้ skill Ray อ่า แล้วก็ไปกดสุ่มนะทุกคน ขอผลดีๆ please bye เนี่ย โอ้ ผลอีหยังวะเนี่ย diamond เหรอ diamond อันนี้ผมไม่เคยเห็นแฮะ เออจริงๆก็เคยเห็นแหละ แต่ว่าไม่เคยกินอ่ะ ไม่เคยเห็นคนใช้ด้วย นี่ไง diamond ราคา หนึ่งพัน Robux ซึ่งมากกว่าผล dark แต่ถูกกว่าผลแสงแฮะ ผมไม่แน่ใจว่าผลนี้ดีไหมนะทุกคน แต่เราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ คือจริงๆเราจะกินไปเลยก็ได้ แต่ว่าคือผมต้องใช้ผลแสงในการทำ Shorts ต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะ ไปตามปึ๊บมาถึงเรียบร้อยเกาะ Frozen Village นะฮะปึ๊บ ซึ่งเกาะนี้เนี่ย เอ่อ มันจะมีการทำสามารถทำฮาคีได้นะทุกคน เกาะนี้ทำฮาคีได้ ทำ เอ่อ fast step ได้แบบที่มันกดแบบตัว R แล้วมันจะปึ๊บ dash ไปทางนี้นะทุกคน แล้วก็จะมี เอ่อ อีกอันนึงคืออะไรวะ อ๋อ ใช่ เกปโปนะทุกคน โดดได้หลายครั้งอะซึ่งมันอยู่ตรงนี้ นี่ในถ้ำตรงนี้นะทุกคน ปึ๊บ อ่าฮะ ตรงนี้เป็น อันนี้เป็น
ตัวอะไรวะเนี่ย
Color Specialty เอ่อ อ๋อ ฮาคิ อ๋อ มันเป็นสีของฮาคินะครับทุกคน อ่า ซึ่งตอนนี้มี Air Jump ที่มันราคาหนึ่งหมื่น เราสามารถซื้อได้เลยหรือเปล่า อ๋อ ซื้อได้เลยเหรอ โอเค เราได้ Air Jump โอเคนะทุกคน มันจะโดดได้ โดดได้หลายครั้งขึ้นนะ ออร่านี่ก็จะเป็นฮาคินะฮะ ซึ่งราคา สองหมื่นห้าพัน เวและตังค์ไม่พออีก <laughs> แล้วก็จะมีอันสุดท้ายนะครับ Flash Step แสนหนึ่งโคตรแพงเลย เราจะไปฟาร์มกันต่อนะทุกคน
ไทม์แลบ
เดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้ทุกคนดูกันนะฮะทุกคน อ่ะ skill Z นะ นี่คือ skill Z Light Ray ปึ๊บ อันนี้คือที่ rework มานะ อู้ค่อนข้างเท่เลยนะฮะทุกคน rework มาได้เท่มาก ต่อไปนะครับ skill X Barrage of Light อู้ อู้เท่มาก เท่มากเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองทำลอง damage ดูแล้วกันนะ skill Light Ray สองร้อย ซึ่งจัดว่าแรงไหม มันก็น่าจะแรงนะทุกคน ในระดับ Blox Fruit ที่ สองร้อยเนี่ย ส่วน skill X สามร้อย อุ้ย skill นี้ดี ได้เป็นสามร้อยนะทุกคน แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ ที่เราได้ skill Light Flight ก็คือ skill นี้ อ่า มันคือ skill เคลื่อนที่นะฮะ ซึ่งมันดีมาก เป็น skill เคลื่อนที่ที่น่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วนะทุกคน อ่า คูณสองหมดแล้ว
เติมเพิ่มสิจ้าเราอะไร
ปิ้ง
เย้
โอ้ my god อยู่ดีๆคูณสองก็มาจากไหนไม่รู้ ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย จริงๆผมก็รู้แหละ ทุกคนก็น่าจะรู้เหมือนกัน ถึง quest boss แล้วนะครับทุกคน เลเวล หนึ่งร้อยห้าเป็นเยติอึ๊บ ไล่เลย อือ ได้แล้ว ได้อะไรเนี่ย เยติ หน้า หัวของเยตินะทุกคน ยา โอเค จบแล้ว เวลร้อยยี่สิบแล้วนะครับทุกคน เราสามารถย้ายเกาะได้แล้วนะฮะปึ๊บ เกาะต่อไป Marine Fortress ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราจะจบที่เกาะนี้แหละ ซึ่งก็คือเกาะ Forest Island นะฮะ ตอนนี้เราเลเวลร้อยยี่สิบแล้วนะครับ คลิปนี้เราได้แตะถึงเลเวลร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันสุ่มไม่ได้นี่ เราเพิ่งสุ่มไป งั้นสำหรับคลิปที่เราจะจบคลิปนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็นะครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบในการทำคอนเทนต์ของช่องนี้นะฮะทุกคน อย่าลืมที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคน
แล้วก็ตอนนี้ช่องเรานะฮะ มีช่องทาง TikTok Facebook Instagram แล้วด้วยนะฮะทุกคน อย่าลืมที่จะไปกดติดตามกันนะ ส่วนคนที่จะอยากติดต่อโฆษณานะครับทุกคนถึง
เหมือนจะยังไม่มีก็เถอะ
สามารถติดต่อได้ที่ เอ่อ อีเมลใต้คลิปนี้นะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะทุกคน
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
อ้อลืมไป ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้โตมาจนถึง สามสิบ Subscribe ในตอนนี้นะทุกคน ขอบคุณมากนะทุกคน
บาย